สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จุดชมวิวนะฮะ จุดชมวิวตอนประมาณช่วง <coughs> หกโมงนะฮะ หกโมงที่ชัยภูมิค่ะ มอหินขาวนะฮะ จุดกางเต็นท์ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ค่อนข้างเยอะครับผม วันนี้ตกวันที่เก้า เป็นวันเสาร์ที่เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมวิวตอนค่ำว่าเป็นยังไงกันนะฮะ มากับเพื่อนสาวค่ะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ มีประกาศค่ะ ประกาศ วิวนะคะ อันนี้วิวตอนหกโมงนะคะ ที่ชัยภูมิเนาะ ที่มอหินขาวนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่อยากจะมากางเต็นท์นอนนะคะ ที่อยากจะมากางเต็นท์นอน มาได้เลยที่นี่นะคะ สวยมากๆค่ะ สวยมากๆ แสงไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้เช้าวันเราต้องตื่นมาถ่ายรูปตั้งแต่เช้า นี่คุณเอ อาจารย์เอ แล้วก็คุณเฟิร์นนะคะ
มองไม่เห็นเดี๋ยวว่าเห็น
สวยตรงที่มองไม่เห็นนี่แหละ ตอนเช้าน่าจะมีทะเลหมอกนะเธอ
เมื่อกี้มองเห็นนะ
ตอนเช้าฉันว่าน่าจะมีทะเลหมอก
ต้องพึ่งตัวเองแล้วแหละ
นี่ค่ะ อันนี้ลานจอดรถนะเจ้าค่ะ
ต้องพึ่งตัวเองแล้ว
หอมจังเลย
หอมของกินใช่ไหม
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดนะเจ้าค่ะ
อ๋อนี่คือวิว
สวยแบบบรมซัวค่ะ <laughs> เธอจุดบุหรี่ให้ตัวหนึ่งสิ บ้าน
โอ้มืดกว่าตรงเนี้ย
มืดมันมืดแล้ว เราเรามาช้าไปครึ่งชั่วโมง
นอนต่ออีกหนึ่งคืน
สำหรับใครที่อยากกางเต็นท์นอนนะครับผมหน้าหนาวนี้ผมคิดว่าองศาน่าจะลดลงกว่านี้วันนี้
ถ้านอนต่ออีกคืน ป่า ต้นไม้ใหญ่ๆ
ประมาณสักสิบสี่องศาค่ะ
แล้วมันจะมองเห็น
สิบสี่ องศาที่วันนี้ที่ชัยภูมิเนาะ ของปีนี้
ไม่เคยมาแต่หนูดูหนูในดูในเพจไง
วิวค่ะ
เออดูในเพจ
ว่าไปกางเต็นท์ตรงต้นสนแต่ว่า
สวยค่ะเหมือนภาพวาดฝั่งนี้แต่ตอนนี้ผมมาแสงค่อนข้างน้อยแล้วเนาะ
ต้นสนต้นใหญ่
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะพามาถ่ายให้ดูนะครับผมว่าแสงจะเป็นยังไง ตรงนี้เป็นภูเขาเป็น อ่า เป็นอุทยานแห่งชาติมอหินขาวอยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์ของภูแลนคานะฮะ ฝั่งนี้เป็นแอเรียทั้งหมดของฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นแก้งคอไหม
น่าจะใช่
ๆอืม
แก้งคอมาฝั่งนี้น่าจะเป็น ฝั่งนี้เป็นอำเภออะไรวะเธอ เกษตรสมบูรณ์เหรอ
เกษตรสมบูรณ์ แก่งคอ
ใช่ไหม ใช่ไหมเฟิร์น
เออใช่มีแก้งคอมีเกษตรเมือง
หนองบัวแดงอยู่ไหนวะ
มันจะติดกันอ่ะ
หนองบัวแดงอยู่ฝั่งไหน
ดีจัง
อันนี้ผมพาชมวิวนิดนึงครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมพาชมวิว
เนาะ
มากางเต็นท์
อีกรอบเนาะ
เรามาเนาะกางเต็นท์เนาะ
ก็มาถูกอยู่แล้ว คือตรงที่เราอยู่ก็โอเคอยู่นะ
เหงาหนาวเข่าเลย
คนไม่ได้เยอะมาก ปกติคนจะเยอะกว่านี้นะเธอ
ไม่คนเยอะอยู่
เดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม อากาศค่อนข้างเย็นแล้ว เดี๋ยวผมขอไปหาข้าวทานก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าเต็นท์นอนกันเนาะ สี่ทุ่มเขาให้นอนแล้วครับผมที่นี่ โอเคครับ สวัสดีครับ